เอาไม่เอา เป่ายิงฉุบแพ้คนละหนึ่งแปะ
อ่ะ
อ่ะ ไม่ต้องเกรงใจถูกไหม
ไม่เกรงใจ
อันนี้คือเล่น
เล่น
ไม่มีเกรงใจว่าทำงานลุงเอไม่ต้อง
ไม่นี่เล่นคือเล่นครับ
มา อ่ะ เป่ายิงฉุบนะคนละหนึ่งแปะนะ
อ่ะ
กูก็ไม่ยั้งนะ
อ่ะ
อ่ะ
เป่ายิงฉุบ
เป่ายิงฉุบ มา กูมั่งละทีเนี้ยมา
เป่ายิงฉุบ
มา สนุกกูละเป่ายิงฉุบ
เป่ายิงฉุบ เดี๋ยว
อะไร ก็เป่ายิงฉุบ
เป่ายิงฉุบ
มา เร็ว
เป่ายิงฉุบ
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 หัว
เป่ายิงฉุบไง
หน้ามึงไม่ต้องจริงจังดิอย่าดึงหน้า
ไม่จริงจังเล่นเล่นเล่น
มึงตบเป็นไหมไอ้สัตว์มึงเล่นตรงโหนกไอ้เหี้ย มึงเขาตบเอาเสียงมึงตบเอาเจ็บไปไอ้เหี้ย
ไม่ได้ปกติ
มึงเขาตบเอาเสียงมึงก็ตบเอาเจ็บ มึงตบเอาเจ็บไปมึงอย่างนี้มึงตบอย่างนี้เช็ด
ได้ครับได้
ไม่ใช่ดังกึก
เอาใหม่เมื่อกี้พลาด เมื่อกี้ตบผิดเหลี่ยม เป่า
มึงอย่าโกงนะ
ไม่โกงไม่โกงเป่ายิงฉุบ อ่ะทางนี้ เป่า
กูอะไรนี่ติดแดงใครจะ save ไปเลย ไม่เหลือ
เป่ายิงฉุบ อยากรู้ตัววะ เป่ายิงฉุบ
เอาเสียง
เอาเสียง เสียงนะครับเสียง
มึงเล่นตรงนี้
เสียงไง
มึงเล่นตรงนี้ มึงตรงนี้กูบอกว่าตรงนี้นี่เขาตบกันเขาเช็ดอย่างนี้
อ่ะเดี๋ยวเอาใหม่
เอาตบใหม่
ได้ไหมโอเคแบบนี้นะ
มึงถามกูว่าได้ไหม
ไม่ต้องถามคนโดน
มึงตบกูเสร็จ มึงถามกูได้ไหม
ได้
พอแล้ว
ประมาณนี้
ประมาณนี้ ประมาณนี้